ครับพี่น้อง ม่วนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ วันนี้มาเจอนะฮะ เลมอนป่านะครับ เลมอนป่าที่บ้านม่วนเขาเรียกหมากอื่นเนาะ โอ้โห ส้มสวยมากเลย อ่ะ น้องลื่นเอามากระสอบเลย มาเก็บเลย เลมอนป่านะครับ ติดกับภูเขาเลยครับพี่น้อง ป่าจริงๆ นะ ไม่มีใครปลูกนะครับ เอามาถุงมาลื่น นี่ ครับ กี่ถุงใส่ ลูกเล็กเนาะ เอาแต่ลูกใหญ่ก็พอ นี่แหละ โอ้ย หอมมาก หอมมากนะครับ หมากนาวยักษ์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ภาษาอังกฤษก็เลมอนเนาะ โอเค นี่ ม่อนก็จะเลือกเอาลูกสวยๆ นะครับ จะเอากลับไปกินที่บ้าน อ่ะ เข้าไปเก็บข้างในไหม เอาเลย เออ เนี่ย อันเขียวมาเอาแล้วนะ หลานเขยเนอะ อนาคตเนี่ย หลานเขย กะ ใช่ อันลูกเล็กเอา เอา มีส้มฮะ เยอะแยะในทางในนั่นน่ะ ไอ้ลื่นมันเอาละ น้องนุ่นเขาเอาไม่ของ ฮะ เออ นั่นไหน มา มา เฮาถ่ายรูปด้วย เฮ้ย มือ อ่ะ ลูกให้ลูกใหญ่มากเลยครับพี่น้อง เยอะ ไอ้ลื่นมันเอาถั่วปันนู่นน่ะเนี่ย
เอามาน้องลื่น
เออ ในเมื่อกี้เนี่ย
ไปตั้งมาแทง
ใช่เลย เออ เนี่ย เดี๋ยวส่งปัน ระวังหนามด้วยนะ นะครับ ติดกับภูเขานะครับ Mountain Mountain เป็นสภาวะเมืองไตเนี่ยค่ะเนาะ ก็ออกเอง เนี่ย สวยงามมาก เอามือลูกินไว้นะ ใส่ผักกาดเนี่ย เฮามีน้ำหมัก น้องสามตั้งได้กินกับน้ำหมักเนี่ย นั่นแหละ เขาข้างหน้า เร็วๆ เร็วๆ หยุด หยุด เสียง เอาละ อันแล้วตั้งนั้น เหลืองๆ ยกต้นขึ้นมา
ยกต้น ต้นฮะ
เอาตั้งนั้นนะ เหลือง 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 เหลืองฮะ ติดกับต้น น้ำส้มมันเปรี้ยว จะเอาเรื่องเอาลูกใหญ่ไง นั่นแหละ เอาอะ นั่นก็เอาอะ อันนั้นไม่ได้เอาไปขายนะครับ เอาไปไว้กินที่บ้าน ไปทำเป็นใส่ส้มตำหรือใส่น้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยได้หมดครับ เอาหมดแล้วนะ นั่น นั่น นั่นว่ะ ผังออกมาแล้วนี่มีแข็งนะ มันจางเอาแล้ว
มันยาวอย่างเหรอ
ผังออกแล้วเนาะ ด้วยลูกของมี มีค่ะเนาะ เอาไว้มันเปิ้นกินพ่องก็แหล่งก่อนนะ <coughs> มันห้อยดินพานอ่ะนะเจ๊น่ะ ห้อยดินพานให้ห้อยดินหมาหมูแน่ ด้วยแหละ
พานเลยวันไหน
พานนะดอ
ห้อยดินพานกันแน่ มาเด้ เนื้อหัวก็มีใบไม้เห็นไหมเด้ สวย สวย น้องก็อยู่ตรงนั้นเองด้วย มันเป็นหางมา เฮาได้ส่งมันสู่ มันไปใจเนี่ย กูอายนี่กะ น่ะเป็นหาง เดี๋ยวถ้าอินก็ใจก็ได้เฮ็ดให้คือใจ มีผาลอยที่เลย ลงคลิปก่อนจะเป็นหาง นั่นแหละ ปาดถุงกันสองก็คือ โอเคนะ one two three มานี่ One, two, three. Three, three. เลยครับ นั่นก็แค่ โอเค เอาก็มาเมื่อนั้นก็ Go to my home แล้วฮะเนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวตักครบปิงครบเรื่องหัวนะฮะ หลานสาวฮะ คือเป็นเพศว่านกันทั้งสองคนเลยเนี่ย ก็อนาคตจะแต่งหรือไม่แต่ง เราจะรอลุ้นกันอีกที เอาเลย เมื่อกี้มอเตอร์ไซค์จอดไว้ตรงไหนวะ หนักหนาอยู่นั่น มันเขิมจ้อยล่ะ ได้ตรงไหนก็มี เขาชอบกินปองด้วยกันเลยครู นั่นสวยๆ ห้ามแบ่งกันสองถุงว่ะเมื่อกี้ หนักหนานั่นน่ะ ต่อเขาเต็มปุ้นน่ะ ย่องจ้อยกันเนี่ย
มันหนัก โอ้โห จังไหนวะหนัก
จังไหนวะหนัก ลูกผู้ชายแมนๆ เนาะ หนักเลยจังใด เลมอนป่า ยังไม่ยันไปยอง เดี๋ยวเอาก้นก้น Mountain. This is lemon mountain. กลับบ้านแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ก็คำหลับมาเก็บเลมอนป่านะครับ ปกติมนเห็นตั้งแต่มันเล็กๆ นะ มนก็คิดว่าคนอื่นมาเอา ยังไม่เอา อันนั้นเหมือนพ่อขี้น่ะ เจ้าน่ะมา ขาวๆ น่ะ อันต้นขาวๆ น่ะ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยเปล่า <laughs> เออ ฮะเนี่ย ไม่เหนื่อยนะ
ไม่เหนื่อยครับ
โอเค ไปแล้วครับพี่น้อง เอ้ย ต้นไม้สังขาวๆ ว่าจะเป็นต้นไม้ไปกินป่าวะ มาพัวกับเกซี่อ่ะ ก็เกา มาเลย คือเมื่อคือ